สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Cat Movie นำเสนอสปอยหนังดีๆให้กับทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอหนังสยองขวัญเป็นหนังใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง เรื่อง X เนื้อเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มนักแสดงหนังโป๊ที่ต้องการฉากถ่ายทำในชนบทที่เป็นไร่และฟาร์มงัว พวกเขาได้ติดต่อกับสองสามีภรรยาแก่ๆ เพื่อถ่ายทำหนัง เหตุการณ์จะเป็นยังไง ใครคือฆาตกร จะมีคนรอดชีวิตหรือไม่ ไปติดตามกันเลยครับ ก่อนรับการสปอย ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในชนบทของเท็กซัส ในอำเภอเดนเลอร์ ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง จึงเข้าไปดูสถานที่เกิดเหตุก็พบกับกองศพหน้าบ้าน เลือดสาดกระจายทั่วพื้นที่และฝาผนังบ้านเต็มไปหมด เมื่อเข้าไปในบ้านก็พบทีวีเปิดทิ้งไว้ เป็นนักเทศน์คริสเตียน พูดเกี่ยวกับซาตานการปราบปีศาจลูกสาวของพวกเราถูกพรากจากไปโดยพวกโรคจิตและนักต้มตุ๋น ขณะนั้นลูกน้องในอำเภอก็มาเรียกให้เข้าไปดูในห้องชั้นใต้ดิน เมื่อพวกเขาลงมาดูถึงกับร้องตาโตว่าไม้กอด จากนั้นหนังก็ตัดย้อนมาหนึ่งวันก่อนหน้านี้ แม็กซีน ดาราสาวหนังโป๊ผู้ทะเยอทะยานที่ไม่พอใจในชีวิตที่เธอเป็นอยู่ และต้องมีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันให้ได้ เธอดูดแป้งมันเตรียมความพร้อมก่อนที่แฟนของเธอเว ผู้อำนวยการสร้างและโปรดิวเซอร์หนังโป๊มาตามตัวเธอไปขึ้นรถ เดี๋ยวมันจะสายเวลาเป็นเงินเป็นทอง เมื่อทุกคนขึ้นรถครบแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสเพื่อถ่ายทำหนังโป๊ ระหว่างทางนั้นลอเรนซ์คนถือไมค์ก็แจกบทแสดงหนังโป๊ที่แฟนของเธออาเจเป็นคนเขียนบทผู้กำกับและเป็นตากล้องในเรื่องลูกสาวชาวนา The Farmer's Daughter ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกับบทที่ตัวเองแสดง หวังว่าหนังจะโด่งดังกว่าฮอลลีวูดทำเงินได้เยอะเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายตามความฝันของตัวเอง มีแต่แม็กซีนเท่านั้นที่รู้สึกเฉยๆไม่พอใจเท่าไหร่นักกับบทที่เธอแสดงเมื่อรถแวะปั๊มน้ำมัน เวและแม็กซีนเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แม็กซีนบอกเวว่า เธอไม่ค่อยรู้สึกชอบลอเรนซ์คนถือไมค์เมียอาเจสักเท่าไหร่เลย ชอบจ้องมองเธอและคนอื่นแล้วไม่พูดไม่จา เวลาเธอจ้องทำให้เธอรู้สึกกังวล เวนั้นก็บอกว่าอย่าคิดมากเลยแม็กซีน บางทีลอเรนซ์อยากร่วมแสดงด้วยก็ได้นะระหว่างนั้นอาเจได้เรียกแจ็คสันมาถ่ายฉากเติมน้ำมันใหม่ เพราะเอาไปตัดต่อแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการ ขณะที่ลอเรนถือไมค์ลินก็เข้าไปทักทาย ถามว่าแฟนเธอน่ารักดีนะ แล้วถามต่อว่าเธอคอยถือไมค์ช่วยแฟนเธอทุกเรื่องหรือเปล่า ลอเรนรู้สึกว่ากลัวโดนแย่งแฟน ตอบแบบเหมือนไม่อยากตอบบอกไปว่า ก็บางครั้ง ลอเรนก็ถามกลับว่านั่นแจ็คสันใช่แฟนเธอหรือเปล่าลินก็ตอบแบบหน้าตากวนๆว่าก็บางครั้งเหมือนกันขณะที่เวและแม็กซีนกำลังจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์นั้นเจ้าของร้านก็ได้ยินเรื่องราวทั้งสองคนคุยกันประมาณว่าเกี่ยวกับหนังโป๊และเรื่องเซ็กจนทำให้เจ้าของร้านมองด้วยสายตาแปลกๆโดยที่เจ้าของร้านก็เปิดทีวีดูนักเทศน์คริสเตียนพูดเกี่ยวกับซาตานพวกโรคจิตพลัดพรากครอบงำลูกสาวของพวกเราไป เมื่อขับรถมาถึงเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสบนถนนก็มีอุบัติเหตุรถบรรทุกได้ชนกับงัวสภาพไส้กระจายเลือดทะลักในจังหวะที่รถพวกเขาเลื่อนผ่านแม็กซีนเห็นแล้วถึงกับอ้วกเพราะเธอไม่ชอบเห็นไส้และเลือดและแน่นอนนายอำเภอก็ลงมาจากรถยืนเกาคางแบบมึนๆเฉยๆไม่มีอะไรเหมือนเป็นเรื่องปกติเมื่อพวกเขามาถึงที่ไร่สถานที่ถ่ายทำเวก็ลงไปติดต่อฮาวเวิร์ดซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแต่ก็ถูกทักทายด้วยปืนลูกซองยาวขู่ว่าเขาสามารถยิงไส้แตกได้โดยไม่ผิดกฎหมายเพราะพวกนายเข้ามาในพื้นที่ส่วนบุคคลเวได้อธิบายว่าเขาคือคนที่โทรมาติดต่อขอเช่าบ้านพักฮาเวิร์ดใช้เวลานึกสักหน่อยถึงจะจำได้ฮาเวิร์ดขอโทษที่เอาปืนจ่อเวทำให้ตกใจปืนไม่มีลูกเวก็บอกว่าไม่เป็นไรผมก็มีปืนอยู่ในรถเหมือนกันแต่ไม่มีลูกเอาไว้ขู่เฉยๆในระหว่างนั้นในรถแจ็คสันและลินก็ได้เล่นหนังสดอุ่นเครื่องก่อนถ่ายจริงจนลอเรนซ์แฟนอาเจที่นั่งอยู่ในรถรู้สึกไม่ชอบที่อาเจแฟนของเธอทำไมต้องรับงานถ่ายทำหนังโป๊ด้วยทั้งสองคนจึงมีปากเสียงกันในขณะที่แม็กซีนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่เวกำลังไปติดต่อฮาวเวิร์ดจึงเรียกให้คนในรถดูแล้วเธอก็หยิบปืนของเวที่อยู่ในลิ้นชักหน้ารถเตรียมไว้เพื่อเกิดเหตุการณ์ที่เวเกิดอันตรายเมื่อฮาวเวิร์ดชายแก่จำได้ว่าเวคือคนที่มาขอเช่าบ้านในไร่ของเขาฮาวเวิร์ดก็พาพวกเขาไปที่บ้านในไร่แต่แม็กซีนที่กำลังขนสัมภาระอยู่นั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นสังเกตว่ามีหญิงแก่จ้องมองเธอที่หน้าต่างชั้นสองซึ่งมันก็คือเพิร์ลภรรยาของฮาวเวิร์ดชายแก่นั่นเองฮาวเวิร์ดพามาที่บ้านในไร่ที่สร้างในสมัยสงครามกลางเมืองสำหรับให้พวกทหารพักซึ่งเขาเองก็เคยเป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองฮาวเวิร์ดก็ถามเวว่าเคยเป็นทหารหรือเปล่าซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นไม่ได้เพราะเท้าเขาผิดรูปแบน จังหวะนั้นแจ็คสันก็เกทับลุงบอกว่าเขาก็เคยเป็นทหารนาวิกโยธินรบในสงครามเวียดนามโดนไล่ยิงมาเยอะแล้วลุงเข้าใจใช่ไหม ลุงฮาวเวิร์ดถึงกับอึ้งเล็กน้อยและบอกว่าที่ตกลงคุยกับเวในโทรศัพท์บอกว่ามาพักแค่คนเดียวไม่ใช่หรือไงเวตัดปัญหาจึงจ่ายเงินเพิ่มให้กับลุงฮาวเวิร์ดเป็นค่าที่พักสำหรับคนเพิ่มฮาวเวิร์ดก็บอกว่าเขารู้สึกไม่ชอบขี้หน้าพวกนายสักเท่าไหร่ยังไงก็อย่าส่งเสียงดังรบกวนภรรยาเขาก็แล้วกันพูดจบฮาวเวิร์ดก็เดินกลับไปขับรถออกไปซื้อของข้างนอกในเมือง จากนั้นพวกเขาก็เริ่มถ่ายทำหนังโป๊เรื่องลูกสาวชาวนาโดยเนื้อเรื่องแจ็คสันได้รถตู้เสียจึงเดินมาในไร่เคาะประตูขอความช่วยเหลือลินลูกสาวชาวไร่ชาวนาเพื่อขอยืมโทรศัพท์โทรไปติดต่อช่างมาซ่อมรถแต่ลินบอกว่าโทรศัพท์ที่บ้านเสียให้รอพ่อของเธอที่ออกไปข้างนอกอีกสักพักกำลังจะกลับมาบ้านถ้าพ่อกลับมาแล้วก็จะขับรถไปส่งเขาในเมืองลินบอกให้แจ็คสันเข้ามารอพ่อของเธอในบ้านแล้วเสิร์ฟด้วยน้ำมะนาวอันหวานฉ่ำลินยั่วยวนชม้อยตาชะไมเนตรจนแจ็คสันทนไม่ได้จัดการลินอย่างเร่าร้อนเยี่ยงสัตว์ป่าที่แสนดุร้ายจนลินร้องขอชีวิตอย่างมีความสุข ขณะนั้นแม็กซีนที่ยังไม่ได้เข้าฉากออกมาสูบบุหรี่แก้เซ็งนอกบ้านเธอเดินสำรวจบริเวณรอบๆโดยมีเพิร์ลหญิงแก่ภรรยาฮาเวิร์ดแอบมองเธอเดินสะกดรอยตามเธอแม็กซีนเดินมาพบกับหนองน้ำในไร่เธอจึงถอดเสื้อผ้าลงไปว่ายน้ำแก้ร้อนสักหน่อยแต่เธอไม่รู้เลยว่ามีมัจจุราชไอเข้ที่หิวกระหายกำลังว่ายมาจับเธอกินแต่เธอก็โชคดีที่ขึ้นมาทันโดยไม่รู้เลยว่าในหนองน้ำนั้นมีจระเข้เลี้ยงไว้อยู่เมื่อกลับมาถึงบ้านพักก็สังเกตเห็นเพิร์ลยืนโบกมือทักทายเธอจึงโบกมือทักทายตอบแบบกังวลกังวลเพิร์ลเข้าไปในบ้านแม็กซีนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาในบ้านเพื่อผูกมิตรเมื่อเข้าไปในบ้านก็พบกับสภาพห้องครัวที่จานชามไม่ได้ล้างวางทิ้งไว้ขณะนั้นเพิร์ลก็พูดชวนแม็กซีนดื่มน้ำมะนาวสักแก้วหน่อยไหม บรรยากาศดื่มน้ำมะนาวมันช่างดูอึดอัดเหลือเกินเพิร์ลจ้องมองแม็กซีนจนเธอกังวลรู้สึกกลัวรีบดื่มน้ำมะนาวและขอตัวกลับ เพิร์ลจึงชวนมาดูรูปถ่ายของเธอที่ถ่ายคู่กับฮาเวิร์ดสมัยยังเป็นวัยรุ่นเพิร์ลพรรณนาว่าเธอเป็นนักเต้นที่สวยงามและแต่งงานกับฮาเวิร์ดชีวิตคู่ของเธอดูจะไม่มีความสุขซะเลยตั้งแต่เมื่อฮาเวิร์ดสามีของเธอต้องไปเป็นทหารในสงครามโลกถึงสองครั้งด้วยกัน ไม่ได้ใช้เวลาเหมือนคู่หนุ่มสาวทั่วไปเธอรู้สึกเสียดายเวลาในช่วงวัยรุ่นเหลือเกินแล้วเพิร์ลก็เอามือแตะตัวลอเรนจนทำให้ลอเรนตกใจถามว่ายายจะทำอะไรจังหวะนั้นสามีของเธอฮาเวิร์ดก็ขับรถกลับมาเพิร์ลจึงให้ลอเรนรีบออกไปอย่าให้ฮาเวิร์ดรู้เด็ดขาดว่าเข้ามาพบกับเธอให้เก็บเป็นความลับทำให้ลอเรนรู้สึกสงสัยกันไปอีก แม็กซีนวิ่งกลับมาที่บ้านพักก็เจอกับเวที่ตามหาเธออยู่เวบอกให้รีบไปเข้าฉากก่อนที่แสงจะหมดตัดภาพมาที่บ้านของฮาเวิร์ดเมื่อเดินเข้าไปในห้องก็พบกับมะนาวสองแก้วทำให้เขารู้ว่ามีคนเข้ามาคุยกับภรรยาของเขาในฉากแสดงหนังโป๊แม็กซีนต้องแสดงเป็นน้องสาวลินที่นั่งรีดนมงัวอยู่ในฟาร์มที่บังเอิญแจ็คสันเดินมาตามหาเจ้าของฟาร์มเพื่อให้ขับรถไปส่งในเมืองแต่ก็มาพบกับแม็กซีนนั่งรีดนมงัวอย่างเย้ายวนแม็กซีนบอกว่าอย่าไปกวนพ่อของเธอเลยเดี๋ยวฉันอาสาไปส่งเองจากนั้นแม็กซีนก็พาแจ็คสันไปส่งที่บนเตียงอย่างเร่าร้อนดุดันโดยที่หญิงแก่ชราเพิร์ลได้แอบมองพวกเขาซ้ำกันอยู่ริมหน้าต่างจนเกิดอารมณ์ร่วมและจินตนาการว่าตัวเองเป็นแม็กซีนที่นั่งควบขย่มอยู่บนตัวแจ็คสัน เมื่อเพิร์ลกลับมาที่บ้านก็พบว่าสามีของเธอนั่งรอเธออยู่ เพิร์ลยังมีอารมณ์ค้างอยู่จึงยั่วยวนฮาวเวิร์ดขอให้เขาจัดสักดอกจะได้ไหมแต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อสามีของเธอฮาวเวิร์ดปฏิเสธบอกว่าเราได้คุยกันแล้วไม่ใช่หรือไงว่าฉันทำไม่ได้เพราะว่าฮาวเวิร์ดกลัวโรคหัวใจล้มเหลวกำเริบและจูก็ไม่แข็งเมื่อถ่ายทำหนังโป๊เสร็จทุกคนก็มารวมตัวกันผ่อนคลายดีดกีตาร์ร้องเพลงทานอาหารค่ำที่ห้องโถงด้านล่างระหว่างนั้นลอเรนที่คอยแต่ถืออุปกรณ์ไมค์เก็บเสียงเธอได้คลุกคลีสัมผัสกับเหล่านักแสดงหนังโป๊เธอได้เปลี่ยนมุมมองใหม่มองว่ามันคืออาชีพสุจริตอาชีพหนึ่งจากที่ไม่เคยชอบก็เกิดความสนใจเธอจึงขอเข้าร่วมแสดงหนังโป๊ด้วยทุกคนในวงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่เธอมาร่วมแสดงในหนังโป๊ลูกชาวนาแต่แน่นอนแฟนของเธออาเจไม่เห็นด้วยไม่ยอมให้แสดงจนเวต้องพาอาเจออกไปเคลียร์ทัศนคติกันข้างนอกบ้านกันสองต่อสอง เวบอกอาเจว่าลอเรนดูเธอมีความมุ่งมั่นที่จะแสดงหนังโป๊แน่ๆถ้านายห้ามเธอเธอก็จะไปแสดงหนังโป๊อีกหลายเรื่องที่นายไม่รู้สู้นายปล่อยเธอให้ไปแสดงคอยติดตามเธอจะดีกว่าและอีกอย่างแจ็คสันเขาเป็นมืออาชีพไม่มีโลกอาเจบอกว่าลอเรนเธอเป็นผู้หญิงนิสัยดีเวรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดนี้เขาพูดว่าผู้หญิงทุกคนไม่มีนิสัยดีหรอกอาเจนายจำไว้ตัดภาพมาในห้องนอนที่ทุกคนคอยช่วยลอเรนแต่งหน้าแต่งตาเพื่อเข้าฉากซ้ำกับแจ็คสันชายผู้แสนจะโชคดีซ้ำลูกชาวนาไปตั้งสามคนโดยอาเจเป็นตากล้องที่ถ่ายฉากแฟนสาวของเธอโดนชายอื่นซ้ำต่อหน้าต่อตามันช่างอึดอัดใจยิ่งนักแต่เขาก็ต้องจำใจถ่ายจนจบเพื่อให้แจ็คสันน้ำแตกจบซีนนี้ไปเมื่อถ่ายเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปนอนในขณะที่ทุกคนหลับอาเจรู้สึกเสียใจรับไม่ได้โกรธแฟนตัวเองที่มาแสดงหนังโป๊มาอาบน้ำเปิดฝักบัวกบเสียงร้องไห้ของตัวเองในห้องน้ำเมื่อออกมาก็ใส่เสื้อผ้าหยิบกุญแจขับรถหนีออกไปเมื่ออาเจขับรถมาที่ประตูรั้วก็ต้องตกใจพบกับเพิร์ลหญิงแก่ขวางหน้ารถเขาจึงลงไปถามว่าต้องการให้ช่วยอะไรไหมเพิร์ลไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้ามากอดอาเจแล้วโลมขอมีอะไรด้วยจัดให้ยายสักหน่อยแต่อาเจกลับไม่สนองราคะของเพิร์ลบอกว่าให้ไปบอกสามีของเธอสิทำให้เธอรู้สึกโมโหใช้มีดจ้วงแทงอาเจที่คอจนเขาล้มลงร้องเสียงแหบแห้งด้วยความเจ็บปวดจากนั้นเพิร์ลก็มานั่งค่อมร่างบนตัวอาเจดึงมีดออกจากคอจ้วงแล้วจ้วงอีกโมโหที่เขาปฏิเสธเธอแทงคออาเจจนเสียชีวิตเลือดกระจายหน้ารถแล้วเธอก็ยืนขึ้นเต้นรำเหมือนยังเป็นสาวๆที่เธอเป็นนักเต้นขณะที่ลอเรนนอนบนเตียงเธอก็รู้สึกว่าแฟนของเธอได้หายไปเธอจึงเดินลงมาตามหาชั้นล่างจังหวะนั้นเวด้วยสภาพกางเกงในตัวเดียวก็ลงมาเห็นลอเรนจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นลอเรนบอกว่าอาเจได้หายไปกลัวว่าแฟนของเธอโมโหเธอไม่อยากเลิกกับแฟนจึงขอร้องให้เวให้ช่วยตามหาอาเจเพื่อขอโทษและปรับความเข้าใจกันเวจึงอาสาอย่างจำใจไปตามหาอาเจในคอกงัว ระหว่างที่เวเดินในคอกงัวเขาก็ได้เหยียบกับตะปูจนบาดเจ็บจากนั้นเขาก็เห็นแสงไฟผ่านรูช่องกำแพงผนังคอกงัวเหมือนว่ามีคนเดินผ่านเขาเข้าใจว่าเป็นอาเจจึงชะโงกหน้าเอาตาแนบมองผ่านรูจากนั้นเขาก็โดนเหล็กเสียบที่ตาทั้งสองข้างแทงลึกเข้าไปถึงกะโหลกจนเขาสลบลงที่แท้ก็เป็นเพิร์ลหญิงชราใช้เหล็กแทงที่ตาแล้วตามมาซ้ำเอาเสียมแทงให้ตาย ในขณะที่ลอเรนเดินผ่านบ้านฮาเวิร์ดเธอก็ต้องสะดุ้งตกใจเมื่อไฟหน้าบ้านเปิดฮาเวิร์ดถามลอเรนว่ามาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้แล้วเธอตอบว่ามาตามหาแฟนของเธอฮาเวิร์ดมองดูรอบๆว่าไม่มีใครแล้วก็ถามลอเรนว่าเห็นภรรยาของเขาไหมเธอก็ส่ายหัวแบบงงๆบอกว่าไม่เห็นและฮาเวิร์ดก็ได้ขอความช่วยเหลือเธอให้ช่วยลงไปดูในห้องใต้ดินเห็นมีแสงไฟเปิดอยู่ภรรยาเขาไม่ค่อยสบายกลัวว่าจะพลัดตกลงไปสะโพกหักในห้องใต้ดินลอเรนก็จำใจแบบกลัวๆเดินลงไปด้วยความมืดเธอจึงวิ่งขึ้นมาแต่ประตูห้องใต้ดินมันก็ถูกล็อกเธอออกไปไม่ได้ร้องบอกให้เปิดประตูฮาเวิร์ดขังเธอไว้ในห้องใต้ดินลอเรนจึงตัดสินใจลงกระไดไปในห้องใต้ดินอีกครั้งและเปิดไฟเธอก็ต้องตกใจร้องกรีดเมื่อพบกับศพชายถูกแขวนห้อยไว้เลือดเต็มตัวสภาพเปลือยทั้งตัวเห็นหำอันเหี่ยวลีบห้อยตรงเตงตัดมาฉากที่บ้านพักแจ็คสันก็สะดุ้งตื่นแฟนของเขาลินจึงถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหรืออาจเป็นเสียงสมัยที่เขาเป็นทหารคงคิดมากจึงบอกให้ลินนอนต่อเถอะส่วนแจ็คสันก็เดินลงมาชั้นล่างดื่มน้ำในตู้เย็นเขาได้เห็นแสงไฟส่องเข้ามาในบ้านเป็นฮาเวิร์ดจึงออกไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นฮาเวิร์ดขอความช่วยเหลือแจ็คสันให้ช่วยตามหาภรรยาของเขาเธอชอบหนีหายออกไปตอนดึกๆแจ็คสันถามว่าเอาปืนมาเพื่อตามหาภรรยาเนี่ยนะฮาเวิร์ดตอบว่าแถวนี้มีจระเข้เยอะเอามาเพื่อป้องกันตัวแจ็คสันและฮาเวิร์ดแยกกันออกตามหาเพิร์ลส่วนแจ็คสันเดินดูรอบๆริมหนองน้ำก็เจอกับรถยนต์หัวทิ่มข้างริมหนองน้ำเขารู้สึกแปลกๆจากนั้นสายตาก็เห็นไฟฉายตกอยู่ในหนองน้ำเขาเข้าใจว่าเป็นฮาเวิร์ดจึงวิ่งเข้าไปช่วยนึกว่าจมน้ำถูกจระเข้จับกินแต่เมื่อเข้าไปดูก็ไม่พบอะไรเจอแต่ไฟฉายเมื่อขึ้นมาก็เจอกับฮาเวิร์ดที่บ่นว่าพวกนั้นก็เหมือนกับพวกนายที่เดินแก้ผ้าล่อนจอนจนทำให้เมียของฉันเกิดอารมณ์แต่ฉันก็ทำให้เมียมีความสุขไม่ได้เหมือนกับนายที่ยังหนุ่มยังแน่นแจ็คสันรู้สึกงงๆแปลกใจแล้วบอกว่าแบบนั้นกลับไปที่บ้านพักกันก่อนจะดีกว่าฮาเวิร์ดจึงใช้ปืนยิงที่หน้าอกของแจ็คสันระยะเผาขนแบบไม่ทันตั้งตัวร่างของแจ็คสันกระเด็นลงไปในหนองน้ำระหว่างที่ลอเรนกำลังหาทางหนีออกไปเธอใช้ขวานฟันประตูเพื่อใช้มือไปปลดกุญแจออกจากด้านนอกเธอกำลังจะปลดกลอนประตูได้แต่โชคไม่เข้าข้างเธอฮาเวิร์ดกลับเข้ามาบ้านพอดีใช้ขวานฟันนิ้วของเธออย่างแรงหลายทีจนนิ้วของเธอขาดใช้ปืนขู่ว่าให้ลงไปในห้องใต้ดินแล้วหุบปากซะไม่งั้นจะยิงทิ้งจากนั้นชายแก่ก็เดินไปเปิดทีวีนักเทศน์คริสเตียนทิ้งไว้เพื่อกลบเสียงขอความช่วยเหลือของเธอ ตัดภาพมาที่เพิร์ลค่ำคืนนี้ยากที่จะยับยั้งอารมณ์ทางเพศของเธอได้ เธอเข้ามาในห้องแม็กซีน เธอนอนโอบกอดลูบคลำแม็กซีนโดยมือที่เปื้อนเลือด ขณะที่แม็กซีนนอนหลับคิดว่าเป็นเวแฟนของเธอ จนเมื่อแม็กซีนเริ่มรู้สึกตัว เธอก็ร้องกรีดลั่นทำให้ลีนรีบวิ่งมาดูที่ห้องแม็กซีนว่าเกิดอะไรขึ้น ลินเห็นเพิร์ลวิ่งหนีออกไปจากห้องสวนกับเธอ ส่วนแม็กซีนก็บอกลินว่าหญิงแก่คนนั้นมานอนลวนลามเธอ ลินวิ่งตามเพิร์ลไปที่สะพานริมหนองน้ำเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับไปในบ้าน เอาผ้าคลุมให้กับเธอ แต่เพิร์ลก็ตบหน้าลินและด่าว่านางโสเพณี จากนั้นก็ผลักลินตกลงไปในหนองน้ำ เธอถูกจระเข้จับกิน ฮาวเวิร์ดเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพิร์ลบอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่ชอบสาวผมบลอนด์ขณะที่แม็กซีนล้างเนื้อล้างตัว รู้สึกกลัวและขยะแขยง เธอก็ดูดแป้งมันคลายความกังวล แล้วเดินตามหาสมาชิกเว ลอเรนซ์ อาร์เจ แจ็คสัน แต่ก็ไม่พบใคร เธอเห็นสองสามีภรรยาเดินเข้ามาในบ้านพัก เธอจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน สองสามีภรรยาแก่ๆ ฮาวเวิร์ดและเพิร์ลเดินขึ้นมาบนห้อง เห็นว่าไม่มีใครอยู่ ถามภรรยาว่าเวไปไหน เพิร์ลบอกว่าเวถูกเธอจัดการตายในคอกงัวแล้ว ตายอย่างหมูถูกเชือด ฮาวเวิร์ดบอกว่าตอนนี้ตายไปสามคน เหลืออีกคนถูกขังอยู่ในบ้าน จากนั้นเพิร์ลก็ขอให้ฮาวเวิร์ดทำให้เธอกลับไปเป็นเหมือนอายุ สิบสี่ อีกครั้งได้ไหม ฮาวเวิร์ดกลัวหัวใจวาย แต่เพิร์ลบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก หัวใจไม่วายแน่นอนขณะที่สองสามีภรรยากำลังซ้ำกันอยู่บนเตียง เพิร์ลกำลังใกล้ถึงจุดสุดยอดนั้น ก็ไม่ได้สนใจว่าแม็กซีนแอบพวกเขาอยู่ใต้เตียงได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่เขาคุยกัน แม็กซีนอาศัยจังหวะนี้คลานหนีออกมา แม็กซีนวิ่งมาที่รถก็เจอกับอาร์เจนอนตายจมกองเลือดหน้ารถ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงลอเรนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในบ้าน แม็กซีนหยิบปืนที่ลิ้นชักหน้ารถวิ่งเข้าไปช่วยลอเรนในบ้านในห้องใต้ดิน แต่ลอเรนเสียสติโวยวาย แม็กซีนบอกให้เธอเงียบๆช่วยกันหากุญแจรถแล้วรีบหนีออกไปจะดีกว่า ลอเรนไม่ฟังตะโกนโทษว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะพวกของแม็กซีนนั่นแหละ แล้วลอเรนก็วิ่งไปที่ประตู เป็นจังหวะที่ฮาวเวิร์ดและเพิร์ลกลับมาบ้าน จึงโดนปืนยิงสวนที่ใบหน้าตายคาที่ แม็กซีนจึงแอบอยู่ในบ้าน ฮาวเวิร์ดบอกว่าต้องจัดการศพคนพวกนี้ แล้วลากศพลอเรนเข้ามาในบ้าน เพื่อจัดฉากว่าเป็นคนบุกรุกเข้ามาแล้วใช้ปืนยิงป้องกันตัวเอง จะได้ไม่ผิดกฎหมาย ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีใครมาติดต่อหรือตามหาคนพวกนี้ ก็จะนำศพไปโยนในหนองน้ำในไร่เพื่อเป็นอาหารให้จระเข้ซะ ระหว่างที่ฮาวเวิร์ดลากศพลอเรนเข้ามาในบ้าน ฮาวเวิร์ดก็เกิดหัวใจวายตายกระทันหัน แม็กซีนอาศัยจังหวะนี้ถือปืนมาขู่เพิร์ลให้บอกว่ากุญแจรถของเขาอยู่ที่ไหน เพิร์ลบอกว่าอยู่ใต้โคมไฟในห้องครัว แม็กซีนก็รีบเดินไปหยิบแล้วออกมาเอาปืนจ่อที่เพิร์ลและบอกว่าทุกคนต้องรู้ว่าเธอกับสามีทำอะไร เป็นโจรโรคจิตฆ่าคน เพิร์ลบอกว่าแม็กซีนก็เหมือนกับโสเภณีชั้นต่ำไม่แตกต่างกับเธอหรอก แม็กซีนพูดว่าฉันจะไม่ยอมรับชีวิตที่ไม่คู่ควรกับฉัน มันเป็นคำพูดที่ตรงกับนักเทศน์ที่พูดในทีวีที่เปิดอยู่ในขณะนั้น ปลุกใจให้คนฟังบรรยายพูดตามที่ฮาวเวิร์ดเปิดทิ้งไว้จากนั้นแม็กซีนก็เหนี่ยวไกปืนแต่ปืนดันไม่มีลูกเพิร์ลจึงรีบคว้าปืนลูกซองยิงสวนแต่ดันพลาดไม่โดนแม็กซีนเพิร์ลกระเด็นกลิ้งออกไปนอกประตูด้วยแรงปืนนอนเจ็บสะโพกด่าทอแม็กซีนว่าเป็นโสเภณีชั้นต่ำแม็กซีนขึ้นรถถอยรถมาเหยียบหัวเพิร์ลจนเละแล้วขับรถหนีออกไปแล้วนึกถึงคำพูดของนักเทศศาสนาในทีวีที่พูดถึงพระผู้เป็นเจ้าเธอพูดบ่นว่าพระเจ้าบ้าบออะไรวันรุ่งขึ้นตำรวจและนายอำเภอก็เข้ามาที่เกิดเหตุในบ้านของฮาร์วาร์ดทีวีที่เขาเปิดทิ้งไว้นักเทศพูดบอกคนฟังว่าจะให้ดูอะไรจากนั้นนักเทศก็เปิดผ้าคลุมรูปออกเป็นรูปลูกสาวของนักเทศนั่นเองชื่อแม็กซีนที่หนีออกจากบ้านไปโดนเหล่าปีศาจครอบงำเขากำลังตามหาลูกสาวของเขาอยู่ภาวนาสักวันเธอจะกลับมาอาเมนที่แท้แม็กซีนก็คือลูกสาวของนักเทศคนดังในเมืองเท็กซัสนั่นเองนายตำรวจถามนายอำเภอเดนเลอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นนายอำเภอก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าพยายามจัดฉากว่ามีคนบุกรุกบ้านของสามีภรรยาฮาวเวิร์ดและเพิร์ลจนเกิดฆาตกรรมขึ้นหลังจากที่เมื่อคืนฮาวเวิร์ดได้โทรไปแจ้งตำรวจว่ามีคนบุกรุกจากนั้นก็มีตำรวจพบกล้องถ่ายวิดีโอเอามาให้นายอำเภอจากนั้นหนังก็ตัดฉากจบลงทิ้งปริศนาไว้